ก็ต้องขอบคุณไปทางศาลที่ให้โอกาสให้ผมได้ออกมาสิ่งไหนที่มันพลาดหรือมันที่มันไม่ถูกที่เราพยายามสู้แล้วมันไม่ดีก็ต้องขอบคุณคุณศาลผมเชื่อว่าทุกอย่างมันมีทางออกและเชื่อว่าทางคุณเอ๋แล้วก็คุณแม่คงให้โอกาสขอบคุณที่เขาให้โอกาสแล้วก็ขอโทษในสิ่งไหนที่มันผิดที่มันไม่ดีเพราะผมทำแบบนี้มาตลอดเขาคงจะให้อภัยหรือให้โอกาส
สดใสขึ้นครับคุณครู
ก็ว่ากันไปตามกระบวนการ
นอนหลับไปแล้วครับเมื่อคืน
ก็ปกติเรื่อยๆก็ปกติมันไม่รู้ว่ามัน <laughs> จะหลับหรือไม่หลับก็หลับหลับตื่นๆครับ
เออครับ
กินข้าวได้อยู่นะกินข้าวได้นะ
ก็ปกติผมกินข้าวน้อยอยู่แล้วครับ
ตอนนี้สบายใจแล้วใช่ไหมครับ
ก็ว่ากัน
อยากขอบคุณศาลอะไรสักนิดหนึ่งนะ
ก็ครับผมก็ต้องขอบคุณไปทางศาลที่ให้โอกาสให้ผมได้ออกมา สิ่งไหนที่มันพลาดหรือมันที่มันไม่ถูกที่เราพยายามสู้แล้วมันไม่ดีก็ต้องขอบคุณคุณศาลแล้วก็ขอบคุณ FC หลายๆคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณครอบครัวและพี่ๆน้องๆทุกคนนั่นแหละครับที่ให้กำลังใจผมณตอนนี้เรา คือเหมือนผมแบบไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วอย่างน้อยก็มีทีมแล้วก็ผมได้มีพี่ทนายซึ่งเป็นทนายใหม่ของผมที่จะมาดูแลในเรื่องของ กฎหมาย
คดีทั้งหมด
ในคดีทั้งหมดนี้ครับจนจบนั่นแหละครับ
ซึ่งตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นคุณท็อปขอนแก่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มาเป็นศาลฎีกาต่อไป
ใช่ครับ
ครับอยากฝากหา FC นิดนึงเพราะว่าเป็นห่วงบ้าง FC ครับผมเอาไงดี
ก็ขอบคุณพี่ๆ FC นะครับที่เป็นห่วงแล้วก็ยังเฝ้ารอและติดตามอยู่ผมก็คิดว่าในเรื่องของกฎหมายก็มอบให้ทางพี่นายท็อปผมเชื่อว่าทุกอย่างมันมีทางออกและเชื่อว่าทางคุณเอ๋แล้วก็คุณแม่ คงให้โอกาสแล้วก็เรามาคุยกันในเรื่องของประเด็นข้อกฎหมายแล้วก็ทางออกแน่นอนมันต้องมีทางออกที่ดีแน่นอนครับผม
ทุกอย่างคุยกันได้เนาะ
ขอบพระคุณครับ ทุกอย่างคุยกันได้ครับ
อยากจะฝากอะไรไปถึง
สิ่งที่ผมทำได้ขอบคุณแล้วก็ขอโทษขอบคุณที่เขาให้โอกาสแล้วก็ขอโทษในสิ่งไหนที่มันผิดที่มันไม่ดีเพราะผมทำแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วขอบคุณและขอโทษตลอดผมคิดว่าเขาคง จะให้อภัยหรือให้โอกาสในส่วนนั้นก็ต้องเดี๋ยวพี่ต้องไปฝากไป
ครับ
ทางของคุณเอแล้วก็คุณแม่ที่เราจะได้มาคุยหาทางออกกันครับ
ครับ หลังจากนี้จะกลับไปทำบุญอะไรบ้างไหมครับ
ก็ต้องไปปกติผมก็ทำเรื่อยๆอยู่แล้วครับเพราะว่าก่อนที่มาผมก็ไปทำบุญที่วัดทำอะไรแล้วก็เรามีโครงการเพราะผมทำงานร่วมกับ
อืม อืม
คุณกิ๊กซาร่ากับทีมงานเรากับนิวนิวเราทำธุรกิจร่วมกันด้วยแล้วก็ได้พี่ทนายครับเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายด้วยครับ
อืม
สู้ที่ทนายใหม่ นำเสนอเราบ้างไหมครับ
อันนี้มันถามว่ามั่นใจไหมทางกฎหมายผมต้องมอบให้ทางทีมทนายอยู่แล้วในส่วนของเรื่องของภาพความเป็นจริงเนี่ยต้องเป็นฝ่ายทั้งคุณเอ๋และคุณแม่แล้วก็ผมด้วยที่เราต้องมาพูดคุยหาทางออกกันอีกทางหนึ่งก็ต้องขอโอกาสแล้วก็ ต้องหาทางออกนะที่มันดีกว่านี้ครับ
ซึ่งหลังจากที่ครูไพบูลย์ได้รับการปล่อยตัวก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ของตนเองไพบูลย์แสงเดือนระบุขอบคุณเพื่อนๆรวมไปถึงสาวคนสนิทสาวนิวนิวเอลเด้งพี่ทนายท็อปพี่ชายครอบครัวผมน้องๆทีมงานพนักงานทุกคนตลอดจนทุกท่านที่เมตตาเป็นห่วงถามไถ่ด้วยความหวังดีมากๆนะครับก่อนจะบอกว่าทุกอย่างผิดพลาดได้ทุกคนก็ผิดพลาดได้ตั้งหลักใหม่เริ่มต้นใหม่เดินทางใหม่ขอบคุณจากใจจริงครับสู้กันต่อไปครับพร้อมติดแฮชแท็กเส้นทางลูกผู้ชายซึ่งก็มีชาวเน็ตพี่น้องเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ